รถขุด Backhoe จิ๋วขนาดเล็กนะครับสำหรับขึ้นกระบะปิกอัพได้เคลื่อนย้ายง่ายๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล นะ HANIX นะ เครื่องยนต์ดีเซลยันมาสูบเดียวนะ นี่นะเพจนะครับ สี่จุดแปด พี เอส เท่านั้นเองประหยัดน้ำมันแรงดี ใช้งานคล่อง ตัวรถกว้าง เดี๋ยวนะ วัดไหนกว้างเท่าไหร่ ตัวรถยาวประมาณสองเมตรนะครับ กว้างประมาณ
รอประมาณเจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามเซน ขึ้นกระบะปิกอัพได้เลย ขึ้นรถแคปก็ได้เนี่ยแคปตอนเดียว
อาวุธคู่กายไหนไม่ได้นะ
อ่ะ ปิด
ห้ามเอง
ลองสตาร์ทเครื่องดิ
เวลาปิดต้องดันข้างนู้นด้วยครับมันตกทางอยู่ที่มันติดที่ลอง
ลองสตาร์ทเครื่อง นี่ เครื่องยนต์ดีเซลนะสตาร์ทติดง่าย อ่ะดับเครื่อง โอเค อ่ะลองสตาร์ทด้วยที อ่ะปิดฝา ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้นะครับที่ Tractor Backhoe อ่าตัวนี้ใบมีดเหรอ่ะอ่าอย่าเพิ่ง ตัวนี้คันเร่งใช่ไหมคันเร่งอ่าเร่งเครื่องหน่อย อ่ะ หมุนล้อได้เดินหน้าถอยหลัง หมุนล้อ เออนะระบบใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะ เราโชว์ระบบให้ลูกค้าดูนะครับสวยนะครับคันนี้แท็กก็ยังสวยๆอยู่ นะ เดี๋ยวเดี๋ยว แท็กยาง ก็ยังเดิมๆสวยๆนะครับหมุนไปหน่อย อ่ะ อ่ะโอเค ลองวิ่งโชว์ระบบ ค่อยๆลงอ่า อ่ะ เอาใบมีดขึ้นหน่อยอ่าโอเค เครื่องแรงดีมากๆเลย อ่ะ นะ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe เครื่องยนต์ดีเซลด้วยมีคันเดียว ถอยหลังไป เบาเครื่องหน่อยเบาเครื่องหน่อย อ่า สตาร์ทติดง่าย โอเคนะครับ ลองโทรไปสอบถามกันได้ครับ